เอาเลยครับตามสบายเลย
นะครับ
ถ่ายได้เลยถ่ายภาพได้เลย
บรรยากาศ
มาไม่บอกไม่ตกใจ
ตอนนี้นะครับเอฟ
มาเป็นหน้าที่เครื่องแบบเต็มยศ
ซี บรรยากาศอีนี่มันซื้ออะไรมานี่
คุณบอกว่าซื้อลูกชิ้น
มากินลูกชิ้นนะ
เฮ้ย การเฮ็ดงานอยู่กินลูกชิ้น เอา
อืม
เขาบูมอยู่สิเลย
ฮะ อืมซื้อเหมือน
นั่งก่อนลูกพี่นั่งก่อนเลยพี่นั่งนั่งพี่นั่งพี่ อ๋ออ๋อ ที่นี่มา มารอกันที่นี่ ก็จริงๆผมก็ติดสี่วันรวดจริงๆอังคารพุธต้องปิยะวันปิยะแต่ผมก็เลยให้น้องมันเป็นตัวแทนไปก็โอเคพุธเป็นตัวนำตัวแทน แล้วก็เดี๋ยวศุกร์เสาร์ก็ต้อง ราชบุรี ที่สถานแต่ว่าเออมานี่ก่อนเพราะว่า พอดีเขาร้องเรียนไปสักพักแล้วเดี๋ยวกลัวผู้ร้องเขาจะ ติดตามผมด้วย ถามเจ้านายด้วยเจ้านายก็เลยให้รีบมามามาดูก่อน เพิ่งมาจากภาคใต้เนี่ยผมว่ามาภูเก็ตกับ กับภูเก็ตพังงาแล้วท่านรัฐมนตรีลงกับท่านปลัดท่านอธิบดีลงไปที่ภูเก็ตพังงาแล้วก็ตีรถมาเนี่ย อ๋อใช่เลยใช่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 เป็นมีสอบไปจากผมด้วย เชิญครับเชิญมา ส่วนใหญ่ที่ยางพาราล้วนหรือว่าผสมอะ นาข้าวเนาะผมเห็นแล้วนาข้าว นาข้าว มีส่วนมันมันสำปะหลังเนาะ นาข้าวมันสำปะหลัง แล้วก็ส่วนยางพาราเนาะ สวัสดีครับพี่เชิญครับเชิญครับพี่เชิญครับเชิญครับสวัสดีครับพี่เชิญครับ รบกวนนะ รบกวนครับรบกวน แม่นั่งนั่ง
คุยได้อะไรกันถามก่อน
บ้านกกอกหมู่สอง จอดรถย้ายดีนะอย่าขวางการจราจร ดีนะ
ไปบอก
เดี๋ยวรอรอรอขอส่วน ส่วนป้องกันพื้นที่จากแจ้ง
ขออนุญาตนะ
ผู้ใหญ่ศิลปิน ผู้ใหญ่ศิลปิน ผู้ช่วย อ๋อผู้ช่วยสองคนเหรอไหนพี่ผู้ช่วยอีกคนน่ะอ๋อสามคนเลยเหรออ๋อพี่มานั่งใกล้ๆกันมามาเชิญครับเชิญมาใกล้ๆกันนี่ มามีอีกมีมีเก้าอี้อยู่มาใกล้ๆกันนะ ตรงนี้ก็ได้ อ่าโอเคนั่งด้วยกัน เฮ้ยจริงๆพวกคนลุกด้วย เดี๋ยวเราขอส่วนของคนก่อน ส่วนป้องกันด้วย ขอส่วนขอมาเองสองคนเลยขอกันชิดกับพอ อ่านั่นแหละ เดี๋ยวรอมากันครบก่อนเฮ้ยลองลองถามกันหน่อย ลองถามเลยว่า ของพี่กองอะไร กองสามเนาะ กองสามเราดูเลยพี่นัท กองผู้การ เมื่อกี้ใส่ของแกกองสาม ผู้การพิเศษมือทหารเนาะสจคเจ็ดขอนแก่นส่วนพี่ก็ส่วนป้องกันบกตสบกสามโอเค ปกครองท้องที่โอเคบกสามบกสามบกปตส ของผม ของผม อ๋อไม่ใช่นะนะ
อะไรรอดี
ได้ได้
เป็น
เจ็ดหน่วยเจ็ดหน่วย
หน่วย
มหสอง
มสองดงหลวง
ดงหลวงเนี่ยหัวหน้าหน่วย
เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยทำไมผมมีเจ็ดอ่ะ
อ๋อ
พี่มีหก
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เฮ้ย
ที่บ้านผู้ใหญ่
เรียบร้อย
ได้ครับได้ครับผมครับครับ อ๋อได้ได้ครับบอกครับได้ครับครับผมครับครับครับผม
อืม
ไปถึงไหนแล้ว
แปดสิบโล
โอ้โห งานเราเริ่มก่อนด้วยฮะไม่งั้นเสียเวลาอันนี้จะรอนานด้วย ยังไม่ครบครับขาดอีกสองส่วนก็คือมีเดี๋ยวจะมีท่านผอส่วนกรมรักษาป่าและควบคุมไฟป่าของสจคเจ็ดขอนแก่น แล้วก็ท่านผอส่วนจัดการที่ดินป่าไม้สจคเจ็ดขอนแก่นเหมือนกันซึ่งมีภาระหน้าที่รับผิดชอบในพื้นที่นี้โดยตรงเหมือนกันเพราะว่าเป็นเขตจังหวัดที่อยู่ในความควบคุมของสจคเจ็ดขอนแก่นสำนักป่าไม้เจ็ดขอนแก่น กำลังเดินทางเลยแปดสิบโลทีนี้เดี๋ยวก็จะเสียเวลากันเนาะก็เอาเจ้าหน้าที่ที่มาก็พอสมควรแล้วอนุญาตก่อนอื่นขออนุญาตเข้าเรื่องนะผม ชื่อชาญชัยกิจศักดาภาพนะเป็นผู้อำนวยการส่วนกิจการพิเศษแล้วก็เป็นหัวหน้าหน่วย เป็นไรเลย ก็ว่ากันไปตามกฎหมายดำเนินคดีกันไปตามกฎหมายแต่ถ้าไม่ผิดก็ต้องตอบให้ได้ว่าทำไมถึงไม่ผิดนะไม่ใช่ว่ายังคลุมเครือกำกวมอยู่เพราะว่าข้อกฎหมายเองเนี่ยพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติสองพันห้าร้อยเจ็ดพระราชบัญญัติป่าไม้สองสี่แปดสี่มันอยู่ในความดูแลรับผิดชอบของกรมป่าไม้อยู่แล้วนะพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าดงพานก็อยู่ในความรับผิดชอบของกรมป่าไม้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแผนงานโครงการหรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติเนี่ยผู้ที่รับผิดชอบคือกรมป่าไม้เพราะฉะนั้นเนี่ยกรมป่าไม้ก็จะเป็นผู้ติดตาม ว่า เหตุที่ร้องกับเหตุที่เกิดเนี่ยมันจะได้ข้อยุติเสร็จสิ้นกระบวนความว่าประการใดนะเหมือนที่ผมบอกไปถ้าผิดก็ต้องแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายไปถ้าไม่ผิด ก็ต้องมีคำตอบให้สังคมได้นะว่าทำไมถึงไม่ผิดเพราะว่าวันนี้ผมเห็นแล้ว คือบ้านกกอกรู้อยู่แล้วเอาขอเป็นกันเองแล้วกันเอาเริ่มเข้ากระบวนการแล้วคือกกอกเนี่ยคือก็ดังอยู่แล้วเนาะเราก็รู้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ไม่ว่าจะเป็นนักข่าวสื่อมวลชนเพราะฉะนั้นเนี่ย เคสเนี้ยก็ถือว่าเป็นกรณีพิเศษนะเป็นกรณีที่ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนหรือยูทูบเบอร์อะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานของพวกพวกเราทั้งหมดเนี่ยเจ้าหน้าที่ทั้งหมดเนี่ยก็ต้องทำงานอย่างตรงไปตรงมานะตรงไปตรงมาก็ถึงบอกว่าผิดก็ว่าตามผิดไม่ผิดก็ไม่ผิดนะแล้ววันนี้ก็ต้องตอบสังคมไม่ได้ว่า จะเป็นซ้ายหรือเป็นขวาโดยที่ทุกคนต้องเป็นกลางให้ความยุติธรรมและให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะ ไม่มีการโอนเอียงไม่มีการเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ว่าใครจะสนิทสนมกันหรืออะไรก็ไม่เกี่ยววันนี้เอาข้อกฎหมายเข้าว่าเพราะ ผมไม่รู้จักใครผมมาครั้งแรก บ้านผมไม่ได้อยู่ที่นี่นะเคยดูแต่ข่าวแต่ก็ไม่ได้รู้จักใครเป็นการส่วนตัวเพราะฉะนั้นวันนี้ที่มาจากทีมส่วนกลางทั้งหมดก็จะบอกว่าขอความเป็นธรรมส่วนตัวทั้งหมดนะดำเนินการตามกฎหมายทั้งหมดเนาะทีนี้ จริงๆเนี่ยอยากไปพร้อมกันนั่นแหละแต่พอดีผอส่วนบางส่วนก็ยังไม่มาเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อไม่ให้การเสียเวลากับทุกท่านนะทุกท่านมีอาชีพต้องทำกันอ่าข้าราชการก็มีหน้าภาระหน้าที่ต้องทำ พี่ผู้ช่วยก็มีภาระงานพี่สาวิตรีก็อาจจะมีภาระหน้าที่ต้องทำพี่พลพลมาลัยก็มีอาชีพที่ต้องทำเพราะฉะนั้นขออนุญาตอย่างนี้ก่อนดีกว่าเพื่อไม่เสียเวลา เดี๋ยวขออนุญาตพี่สาวิตรีเนี่ยช่วยไปนำแปลงที่ดินหน่อยนะแปลงที่ดินที่พี่ทำประโยชน์อยู่ทำกินอยู่เนาะไปเดี๋ยวไปด้วยกันหมดเลยนะโอเคไป
นะครับพี่น้อง บรรยากาศ นี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ บรรยากาศตอนนี้นะครับนะ ตอนนี้ก็ ผิดก็ว่าไปตามผิดนะครับถูกก็ว่าไปตามถูกนะ
เดี๋ยวใครนำใครนำ มามาครับเอารถมาเลยเอารถมาเลย
ชัดเจนนะครับชัดเจนวันนี้ ชัดเจนมากไม่คลุมเครือนะครับนะมีบทสรุปสักที นะครับ อ่าคน วันนี้นะครับจะมีบทสรุปสักทีนะครับนะ พี่น้องทุกท่านนะ ตรงไปตรงมานะครับไม่รู้จักใครเป็นการส่วนตัวนะ นะครับนะ นี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ทุกๆคนนะมาเจ็ดหน่วยงานนะครับวันนี้นะครับงานไม่ใหญ่นะ <laughs> นะครับ ก็นี่นะครับบรรยากาศนะครับตอนนี้นะ เราก็เป็นสื่ออิสระนะครับเนาะ ที่เรามานะครับให้ดูนะครับ การปฏิบัติงานนะครับของเจ้าหน้าที่นะครับ เอฟ ซี พี่น้องคนทั่วโลกทั่วประเทศนะให้ความสนใจเนาะ นี่แหละครับงานไม่ใหญ่แน่นะครับเจ็ดหน่วยงานนะวันนี้นะ <laughs> อ่าก็มีนะครับทนวยนะครับท่านหนึ่งไม่มานะนะ
จังไดบอก
อ่าเราก็จะเดินทางกันต่อนะฮะตอนนี้นะฮะนะ
อบอุ่นมากค่ะ เอาจังไดจ้ะ
อืม นี่นะครับนะวันนี้เจ็ดหน่วยงานนะฮะนะ
มีการอนุญาตนะคะ ให้มีการถ่ายทำ
มีการอนุญาตนะครับตรงไปตรงมานะฮะนะ
ค่ะ
มีการตรงไปตรงมานะอนุญาตนะฮะนะ
อนุ อนุญาตให้มีการถ่ายทำเอ่อไลฟ์สดได้นะคะนี่ขอแล้ว
อ่าไม่คลุมเครือนะฮะนะ นะครับนี่นะฮะนะ
รายงานข่าว